ตอนนี้ตัวห่างเกินไปมันทำให้ภาพไม่สวย เออ
ถังดูเก่งนะฮะ
ถังให้ความสุขตอนนี้เราต้องลืมเรื่องลืมตัวตนไปก่อน คิดถึงเพลง
ผมไม่ได้ยินเพลง
เองวะพี่
เออ เรามีในในใน ในซัมซุงเรามีเพลงของเราไหม เปิดเฉพาะเพลงเรา แล้วแล้วดูที่ว่าอารมณ์มันจะออกไหม
ถังดูเกรง
ตอนนี้มันเป็นถ่ายรูปคู่เฉยๆ แต่มันยังไม่มีการให้ หน้าตามันต้องให้กว่านี้หน่อยอ่ะ พี่บีมจำได้ว่าพี่บีมมาเป็นคนที่ เวลาเวลารันตรูหรืออะไรเนี่ยพี่บีมให้ออกมาชัดมากแต่ตอนนี้พี่ต้องดึงออกมาจากพี่ถัง พี่ถังมันอยู่กับตัวเองมันหล่อมันสตั๊กอยู่
เมื่อวานให้แล้วใช่ไหมครับ
ให้แล้วให้ให้เยอะให้เยอะพี่จับได้พี่รู้ เออ เอาไปให้มาไปโก้ เออ
ในคืนที่ฟ้าเต็มไปด้วยแสง
พี่ถัง
เรามอง
พี่ถังเดินหน้ามานิดเดียว
ไกล
เออ
หัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงใจ
ภาพแนวนอนก็ได้นะไม่ติด
มอบความรักให้กัน
ครับ
ขอบคุณวันนี้ที่คอย
น่ารักพี่ร่มขาพี่อยากให้คุณร่มดู
จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ
ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
ฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร
อาจจะมองเพื่อนอะไรเงี้ยฮะ
แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน
ดี
สลับสลับด้าน
มองกล้องบ้างมองกล้องบ้าง
มองกล้องบ้าง
ดี
พี่เทม เบาเพลงให้หน่อย เบาลงนิดนึง เพลงไม่ได้มีแค่อารมณ์เดียวมันมีไล่เออเราก็ไล่ได้โอเค ใช้สเปซช่วยเออ
ลอง
เท้า
พลังอย่าตก
หลังยังต้องตรงอยู่นะ
ดีครับ
ฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ดวงดาวจะหาย
ลองร้องไปด้วย
พี่เบียร์แนวนอนบ้างก็ได้
ได้ครับ
ตาอย่าหลีนะถัง
เอาอารมณ์สนุกขึ้นหน่อย
ถอยหลังนิดนึงมัน
อย่าให้เกินสีขาว
เลยไปแล้ว
ย้ายเกินสีขาว
เออ
โอเค
ร้องไปด้วยอีกนิดนึง
ตอนนี้สองคนส่งออกส่งพลังออกให้คนดูรอบๆ
ส่งไปให้ทุกคน
ลองยิ้มขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ไหม
ขอ footwork หน่อย footwork
ตอนนี้มันดูแบบดูเกรงอ่ะ
ตลอด อ่า
อันนี้ลองถอยหลังไปก้าวหนึ่งแล้วก็เดินเข้ามานิดหนึ่ง
เก่งนะ
เฮ้ยไปไปให้ความสุขคนดู
เดินสองไป
อ่า
อ่าดีขึ้นดีขึ้น
อย่ากักพี่ถังพี่ถังกัก
ถามปล่อยออกมานิดนึงดิมัน
ปล่อยตัวหน่อยลีลา
ลูกกัก เออกักเลยอย่ากักลูก
ถ้าจะไปก็ไปดีบีมสัญชาตญาณดี
เดินสองไป
ให้พลังเลยเออ
มาก อ๋อ ดีนะ
ขอมาด้วยกันขอมาด้วยกันดูอบอุ่นกว่า
หนึ่งสอง
มาด้วยกัน
ดีครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งสองไป
ตรงนี้น่ารักมาก เออ
ดีดีดี
ดีมากเลยอ่ะ
รูปนี้ดี พี่ได้แล้ว
ทีครับหนึ่งสอง
ให้เขาไหมเออให้แฟนคลับไหมเออ
ถังต้องปล่อยกว่านี้อีก
พี่พี่ถังปล่อยอารมณ์ออกมา
ปล่อยนิดนึง ปล่อยอีก ตอนแรกยังไม่ต้องรีบยิ้มก็ได้ครับ
ภาพภาพภาพนิ่งมันยากตรงไหนรู้ไหมลูกมันจะเอาแค่เดียวเพราะงั้นเนี่ยเราจะ ช้าๆไม่ได้มันต้อง
ดีดีนะ
ให้เออ หายไปไหน
หนึ่งสองไป
เออมาพร้อมๆกัน ทำว่าเออ
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย
สามเท่านั้นสามเท่านั้นหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม action เลย
เดินมาเดินก้าวเดียวก้าวเดียว
เดินก้าวเดียว
หยุดคือหยุดหยุดตอนไหนคือหยุด
ก้าวเดียวแล้วโพสเลย
คือนิ่งไหมเขาถ่ายเออ
หนึ่งสองไป
หยุดเออพี่ถังมาช้าไป
อ่า พร้อมกันพร้อมกัน หนึ่งสองไป
เออ
อีกทีนะหนึ่ง
หวานหวานตรงนี้
สองไป
ซื้อ รูปนั้น ดีกว่า
สนุกดีดี เริ่มปล่อยเริ่มปล่อยตัวเองขึ้นเยอะมากตอนท้าย
เริ่มแล้ว อ่ะดูดูดูตอนแรกได้ไหมพี่เบียร์ นี่ แรกๆเลยฮะ ดูดูอารมณ์ที่มัน เราค่อยๆอินกับมันอะ
อารมณ์ที่มันเปลี่ยนไปเนาะ
อันนี้ให้ไหม ไม่ให้เลย
อันนี้ดูเก่งมาก
ไปไม่ให้อันนี้เอาแต่ตัวเองอยู่อันนี้กักกักเห็นไหมลูก แต่เริ่มแล้วนะ
พอเริ่มปล่อยๆแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มให้แล้ว อันนี้ยังกักอยู่ โดยเฉพาะพี่ถังอันนี้เริ่มหลุดแล้วดี เอาอย่างพวกกูว่าเอาเล่นได้แล้วมั้ง
แต่ถังเห็นวิธีการที่พอเวลาถังตั้งใจแล้วตาจะหลีปะ ต้องระวัง
พี่เบียร์เข้าไปอีกเข้าไปดู
บีมดีขึ้นเห็นปะ
ยังพี่ถังยังไม่ให้
ปากแกเลย
เนี่ยจริงๆรีแลกซ์
เอาเริ่มแล้ว
ดีกว่า จริงๆภาพหลุดแต่น่ารัก
ใช
เวลาพี่ถังหลุดแล้วอ่ะพี่ถังจะน่ารัก
่
ใช
เนี่ยดูดิสังเกตรูปนี้กับรูปนี้ต่างกันนะ
่ ชอบมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่จะมีแนวนอนพี่เบียร์แนวนอนที่ดีมาก เอาไงวะ
เนี่ยมุมแบบเนี้ยจะแบบเฮ้ยน่ารัก
เนี่ย ไปต่อ
ที่อย่างนี้ยังดูแบบดูน่ารักเลยอ่ะแบบ
จริงอ่ะ
ขนาดมันเห็นหน้าน้อยมากเลยนะ
แต่มันน่ารักพี่เบียร์
มันคืออารมณ์ที่ที่เราปล่อยมันออกมาจริงๆอ่ะเพราะเวลาเราขำตัวเองเราขำจริงไงนี่มันเป็นความรู้สึกที่จริงใจอ่ะนึกออกไหมคะ
เออ
เพราะมันอันเนี้ยดีขึ้น
พี่ขอมาก่อนลูก
แต่ก็ระวังเหวอนะ
เมื่อกี้น้อยๆก็ได้นะ
อันที่น้อยน้อยกว่านี้เลยใช่ไหมคะอันประมาณข้างบนข้างบน
น้อยกว่านี้ ไปไหนวะจำไม่ได้ละ ไม่ต้องเออไม่ต้องให้เท่ากันอ่ะนึกไหม อันนี้ดีครับพี่เบียร์ชอบไปไหน
ยังไม่ชอบเลยครับอีกนิดนึง
ยังไม่ชอบเอาอีกไปเอาอีกให้แก้ตัว
แต่รู้แล้วใช่ไหมว่าปัญหาของตัวเองคืออะไร ปล่อยตัวเองออกมาบีมดีขึ้นบีมดีขึ้นสิ่งที่เห็นตอนนี้คือบีมเริ่มสนุก สนุกไปกับ
ขอก่อนหน่อย โอ้ย ให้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 นะจ๊ะอืม พี่เบียร์รูปหนึ่งเว้ยกับน้อง
น่ารักมากอันเนี้ยน่ารักมากๆ
ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
ดีถัง
ขอบคุณครับเอาต่อเลยเด็กๆ
อะใครพร้อม
เอา
เดี๋ยวแก๊งนี้เขารอเขารออยู่อันนี้เขามาก่อนแล้วเดี๋ยวแต่มา
หัวใจ
ให้อีกห้า
ลองดู
ของ
รูป
มาลองดูงาน
ฉัน
ให้อีกห้ารูป
เพื่อน
พี่เบียร์ ให้อีกห้ารูป
จะมีเพียง
โอเค
เธอดี
เธอ
แต่เธอ ปุ๊บต้องนัดจังหวะกันที่หยุดนิ่ง
ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันดังออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ไม่มีความเหงา เข้ามาทำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
ดีดีนะ
อยากจะดูแลเธอจากนี้
โอเคคู่ต่อไป
ตลอด
มาลูกให้กำลังใจ โอเค
ดี
ล็อกหลังดีหมดเลย
มันจะมีช่วงหลุดหลุดบ้างแต่ว่า
คือร่มเปิดได้อย่างเงี้ย
กดลงได้เลยใช่ไหมคะ
ชอบรูปนี้
ขึ้น
อืมเนี่ย
อันนี้ก็โอเค
เอาซัมซุงมาดึงลงเพื่อน
อันนี้น่ารัก
เนี่ยน่ารักออกโอ
น่ารัก้ เดี๋ยวก่อนตัวเองต้องมองเพื่อเข้าใจวิธีการเอาไปใช้บนเวทีนะ
ใช่
อันเนี้ย
เห็นไหม
อันที่ posture หน้าดีอ่ะอันนั้นน่ะสำหรับแฟชั่นแต่บนเวทีมันคือความสนุกที่คนดูรู้สึกได้ ซึ่งแต่ละอันอันเนี้ย
เนี่ย
ชอบอันนี้ชอบ
ดี
สวยน่ารัก
ชอบชอบ
น่ารัก
มันดูมีความสุขสนุก
เออ
อ่ะ
ใช่
เขารู้แล้วเขา get ละ
ถูกต้องเข้าใจไหมลูกพี่บีม
ครับเข้าใจครับ
พี่บีมสัญชาตญาณใช้เยอะๆสัญชาตญาณพี่บีมดีจริงๆ
ใช่ แกนะมี
ใช้เยอะๆซึ่งอย่างนี้ก็โอเคนะ
เนี่ย
รูปเมื่อกี้สวยอ่ะรูปนี้รูปนี้
เออเออ เออ
อันไหนลงมา
ชอบหลายรูปเลยอ่ะ
เออ
มันรีแลกซ์มาก
เนี่ยรู้ตัวรีแลกซ์ขึ้นอ่ะไปนั่งด้านข้างก่อน
เข้าใจเนาะโอเค เดี๋ยวพี่จะ
ไปเตรียมตัว
ให้ให้เดี๋ยวต้องรอทีนี้
ไปรอนะเซตแหละ
ตลอดไป
ไปซ้อมอะไรได้ก่อน
ครับ
นะครับ
รอตอนที่หัวใจ
เดี๋ยวคู่ต่อไปครับ
เทมกับถังเบียร์รอคู่ตัดไปนะ
กันกับที
ค่ะ เดี๋ยวมีคู่ไหนต่อ
เปิดตาเปิดหูและเปิดใจ
เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
พี่เบียร์มาแล้วอีกหนึ่งคู่
แน่แน่มือเกรงอีกแล้วรีแลกซ์